ร้านอภิญญานวดเพื่อสุขภาพ เปิดให้บริการความงามครบวงจร ตั้งแต่หัวจรดเท้า ให้ท่านได้ผ่อนคลายตัว และดูดีในเวลาเดียวกัน นวดแผนไทย หรือนวดผ่อนคลาย นวดฝ่าเท้า หรือ foot scrub คือ ส้นเท้าหนา ส้นเท้าแตก ส้นเท้าด้าน นวดน้ำมันตามท่าเจ้าเรือน นวดอโรมา ขัดผิวด้วยสมุนไพร นวดประคบอบสมุนไพร ขัดผิวทั้งตัว คอ บ่า ไหล่ หัว นวดศาสตร์จีน สปาหน้าห้าขั้นตอน นวดหน้าใส นวดยกกระชับลดริ้วรอย ราคาปกติ สามร้อยห้าสิบ บาท ช่วงโปรโมชั่นพิเศษเพียง สองร้อยห้าสิบ บาท ร้านอภิญญานวดเพื่อสุขภาพ ตั้งอยู่ติดขนส่ง เยื้องโรบินสันสระบุรี สอบถามการบริการและจองเวลานวดไทยและสปาได้ที่โทร ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ หก สาม แปด แปด สอง